ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันนะครับทุกคนผมต้องขออนุญาตบอกทุกคนอย่างนี้นะครับว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมสำหรับการติดตามผมมาโดยตลอดของเกม Roblox Map Kaiju Universe นั่นเองก็ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งนะครับผมยันกระทั่ง อี พี ล่าสุดนะครับก็คือ อี พี ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเองนับเป็นเวลากว่า สาม ปีนะครับผมที่ผมได้ทำการเล่นแบบนี้มากับทุกๆคนนะซึ่งต้องบอกงี้ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอย่างมากเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับผมถ้าเกิดคลิปเนี่ยมีความผิดพลาดอะไรไปแล้วก็ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดไปประการใดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะซึ่งในตอนนี้นะครับผม Kaiju universe ก็ได้กลับกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่ามันจะกลับมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมจะขออนุญาตทุกคนนะครับผมเริ่มต้นใหม่ในซีซั่นที่สองนั่นเองแล้วก็ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับผมนะก็ต้องพูดอย่างนี้แหละนะพูดแล้วอยากจะร้องไห้นะครับสามร้อยกว่า อี พี จบไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีก็แล้วกันนะครับนะก็ขอให้ที่เราเล่นผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับผมที่เป็นก็อดซิลล่าต่างๆนานาเนี่ยให้เราเก็บไว้อยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหลังจากนี้แล้วมันน่าจะไม่มีก็อดซิลล่ามาอีกแล้วก็เป็นไปได้นะครับทุกคนวันนี้เริ่มต้นใหม่ อี พี ที่หนึ่งนะครับผมนะอ่ะโอเคทุกคนก็อย่าเศร้ากันเลยดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าชีวิตยังไงเราก็ต้องเดินต่อไปนั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาสนุกกันดีกว่านะซึ่งผมบอกทุกคนอย่างนี้นะว่าวันนี้เนี่ยผมอาจจะมาเล่นแบบชิวๆสนุกๆนะครับผมมาไล่ตีคนในเซิร์ฟอะไรอย่างนี้ปกตินะครับผมก็เล่นกันเรื่อยๆแหละยังไม่ได้รีวิวตัวละครหรืออะไรนั่นเองนะครับผมก็วันนี้กลับมาทั้งทีเราไปเราเล่นกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะสนุกเหมือนเดิมกันหรือเปล่านะซึ่งในด้านของตัวละครนะครับผมมันจะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับผมณตอนนี้ อี พี ที่หนึ่งนะครับผมวันนี้ก็จะมีตามนี้เลยซึ่งตัวละครที่ผมจะเล่นนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าผมจะเล่นเป็นเจ้าอาคาซูเมะกันแล้วกันนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับไอตัวอื่นนี้ก็คือนะเป็นตัวละครดั้งเดิมอะนะครับที่ทำการ remodel นั่นเองแล้วก็พวกตัวละครอีเวนต์ต่างๆนะวันนี้อาคาซูเมะดีกว่านะครับว่ามันจะเล่นโหดเล่นสนุกแค่ไหนกันเชียวนะครับผมไปโตเกียวกันครับผม let's go โอเคครับทุกคนและในตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนมากันที่เกาะโตเกียวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะซึ่งก็เหมือนเดิมเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็ได้เปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เห็นได้จากหน้าจอตรงนี้เลยนะครับว่าภาพนั้นมีความสวยมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่ผมเล่นตัวนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวละครตัวใหม่ด้วยนะครับผมไม่ใช่ตัวที่ได้รับการ remodel นะซึ่งก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวนี้ให้ดูกันก็แล้วกันนะแต่ว่าจะไม่ใช่การรีวิวก่อนนะซึ่งนะครับผมโอ้ยยังไงเพื่อนฮัลโหลเปิดมาก็เอ้าพุ่งใส่เลยเอ้าโอ้ยอุ้ยเจ็บเพื่อนใจเย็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 นหน่อยใจเย็นหน่อยเปิดมาก็อู้ลำแสงใส่เลยอืมท่าสี่ไปครับจังหวะนี้เอ้า ไม่โดนเลยอะอะไรเนี่ยท่าหนึ่งปุ๊บสามร้อยสี่สิบเก้าสวยท่าสองครับชาร์จก่อนเออสองร้อยยี่สิบหกโดนเออสองร้อยยี่สิบหกสวยจัดท่าหนึ่งปั๊บโอ้โห มันแรงมากเลยอะโดนสามร้อยมาครับผมพ่นน้ำอะไรจะลำแสงเหรอไม่ใช่สิจะเพิ่มเลือดเหรอโดนโดนโดนมาดิมาดิมาดิท่าหนึ่งเออโดนสามร้อยท่าหนึ่งเออสามร้อยอีกท่าสองครับผมชาร์จนิดนึง ปั๊บอืมสองร้อยปั๊บอือเจ็บเจ็บอ่ะสองร้อยโดนไปไหนหนีไปไหนเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมทีเดียวเรียบร้อยอือโอ้ยมาครับผมวันนี้คิวแรกประเดิมเอาฤกษ์เอาชัยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ <laughs> ซึ่งนะครับทุกคนถ้าทุกคนสังเกตดีๆแล้วนะครับผมผมมีความรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีการค่อนข้างที่จะแหลกมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าภาพมันสวยขึ้นหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ถ้าทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้แล้วมึนหัวกันยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเกมมันแหลกจริงๆนะทุกคนก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ครับผมมีอาคาซูเมะหนึ่งตัวแล้วก็มีนี่เจ้านุกเทล่านะครับแล้วก็แคลิกเอาด้วยละกันจังหวะนี้ท่าสามปุ้มยิงปืนใส่ไปต่อไปท่าสี่ครับ เออเอาดิเปิดพลังโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเออท่าสองต่อครับท่าสองแลกกันหนึ่ง สองสวยท่าหนึ่งต่อสวยงามดีมากได้คิวเรียบร้อยหนึ่งตัว แจมแมวเอามาดิมาดิเราจะแพ้ทางตัวบินหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนอ่าเปลี่ยนโหมดนี่สูบพลังออกมาดิมาดินุกเทล่าแล้วไงนุกเทล่าแล้วไงโดนจังหวะนี้โดนยิงน้ำใส่ครับผมแต่ว่ามันหนีไปได้เออก็ปล่อยมันไปก็แล้วกันนะแล้วก็ตรงนี้มีแคลิกครับผมแคลิกซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเราคำรามนะครับผมมันสามารถที่จะเพิ่มเลือดได้ด้วยนะนี่ดูดินะครับนี่เป็นไงแล้วก็เสียงคำรามนี่ยังไม่มีเหมือนเดิมเลยนะครับมีแค่แอนิเมชันเฉยๆนะแปลกใจเหมือนกันดูดิเห็นไหมเออเท่ดีนะครับผมไอตัวนี้เนี่ยแล้วก็เฮ้ยแคลิกเอาว่าไงว่าไงมาดิแคลิกว่าไงท่าสามเปิดก่อนดีกว่านี่ยิงไปครับยิงน้ำมาดิมาดิผมกลัวที่ไหนแล้วผมบอกเลยจังหวะนี้ไม่มีคำว่ากลัวแล้วมาดิมันพุ่งมาเอามันพุ่งมาอย่างนี้เสร็จพี่สิน้องพุ่งมาอย่างนี้เอาเอามันพุ่งมาเว้ยเฮ้ยเอาพุ่งไปไหนเนี่ยเราลงน้ำดีกว่านะครับเพราะว่าเราลงน้ำแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มหลอดตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะแล้วก็ในน้ำนะครับทุกคนนั่นดูนะวิว <laughs> โอ้โหกลายเป็นแบบว่ายน้ำเป็นปลาโลมาเลยนะครับผมเนี่ยไอปูตัวนี้เนี่ยนะวิวแล้วก็เฮ้ยแคลิกไปไหนนะเมื่อกี้ตรงนู้นใช่ไหมไปไปไปเอาแคลิกดีกว่าผมว่าแคลิกตัวนี้เราต้องได้แล้วนะไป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 ต้องบวกครับต้องบวกแล้วก็อ่ะตัวละครตัวนี้มีท่าวีด้วยนะครับทุกคนเป็นการ dash นะนี่อย่างนี้เลยปุ๊บนี่ธรรมดาที่ไหนล่ะครับเนี่ยมามามาแคลิกเมื่อกี้มาดิไปไหนเมื่อกี้กำลังจะสู้กับมันแล้วนะครับแต่ว่ามันหนีไปก่อนมาดิมาดิท่าสามครับจังหวะนี้ยิงน้ำใส่มันสวยเฮ้ยมันเปิดหมดปะวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ได้อยู่อ้อมไปหน่อยจังหวะนี้อ้อมไปหน่อยมามามาอ้อมตึกหน่อยแล้วก็เออทุกคนนะตึกนี้คือเกิดช้าจริงๆนะครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมนะแต่ว่าตึกนี้กว่าจะเกิดคือค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับเห็นไหมนี่คือตึกหายหมดแล้วมาดิมาดิไปไหนพุ่งไปครับอย่าลงน้ำดิลงน้ำก็เสร็จปูแน่นอนจังหวะเนี้ยมันหนีว่ามันหนีตามตามตามว่ายน้ำตามว่ายน้ำตามผมอาจจะไวกว่าหรือเปล่าไป เออสวยตามไปตามดีไหมเนี่ยหรือไม่ตามดีวะโอ้โหไปสักไกลเลยว่ะไม่ตามดีกว่าทุกคนเอาเจ้านี้ดีกว่า Able Cross Able Cross ตรงนี้ได้อยู่มาดิมานี่ไปไหน สวยมาดิมาดิปูพร้อมบวกเอ้ยหลบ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 ท่าวีหลบทันไหมทันไหมทันไหมปึ๊บเออหลบสวยทันพอดีเจ็บแมวมาดิมาดิท่าหนึ่งปื้อเรียบร้อยท่าสองชาร์จนิดนึง มับ มับอืมโดนอยู่โดนอยู่เรียบร้อยสวยงาม ยิงลำแสงปีด <laughs> พุ่งเข้าไปหาไม่เข้ามาหาผมเข้าไปเอง มาดิมาดิมาดิเอ้ยมันลำแสงมาไม่ใช่ดิลูกไฟเรียบร้อยไหมจังหวะนี้เรียบร้อยเออตายซะตายซะ เรียบร้อย <laughs> ฮ่าได้อีกหนึ่งคิวครับผมมาครับทุกคนเราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นตัวบินกันบ้างนะครับผมแต่ว่าตอนนี้โอ้โหยผมเกิดมาที่เกาะแอตลาสนะครับผมแล้วก็โอ้ย เอ็น พี ซี ลุมยิงแคลิกอะดูดิอะไรจะขนาดนี้ครับเนี่ยเฮ้ยทุกคนดูโอ้โหแคลิกนี่ก็เอาเรื่องจัดเลยนะครับแล้วก็รถถังนี่ก็คือยิงแรงจัดอะเฮ้ยผมบอกเลยว่ารถถังยิงแรงมากอะมาดิจังหวะนี้ผมช่วยแคลิกดีกว่าช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยมานี่ช่วยแคลิกดีกว่านี่เรียบร้อยครับผมหนึ่งคันช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนโอเค ช่วยเพื่อนแล้วนะครับเพื่อนอย่าอย่าทรยศนะเว้ยอุตส่าห์ช่วยแล้วว่ะเออ เออเออมันพุ่งมามันพุ่งมามันทรยศว่ะทรยศเหรอเจอท่าสี่หน่อยเป็นไงท่าสี่หน่อยเป็นไงพุ่งเข้าไปครับชาร์จอุ้ยไม่โดนพลาดเสียดายเสียดายท่าสามอุ้ยไปยิงลำแสงมาโอ้ยอย่าให้โดนอย่าให้โดนอย่าให้โดนถ้าโดนนี่คือเราตกเลยนะมาครับท่าห้าท่าห้าท่าห้าบนอากาศเลยมาจังหวะนี้ทุบหัวไปทีนึง ตุ้ม เฮ้ยไม่โดนเหรอไม่โดนได้ไงวะพลาดว่ะท่าสี่ครับผมพุ่งไปครับจังหวะนี้ เออโดนหกร้อยแรงอยู่โอ้โหแต่ทุกคนนะครับผมบอกเลยว่าเกมมันแหลกนิดนึงนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเอ้ยลุ่มเหรอเอ้ยลุ่มเหรอโอ้ยผิดท่าเอ้ยไม่น่าเข้ามาเลยเว้ยเฮ้ยหนีก่อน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  หนีก่อนเอ้ยหนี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 ลงน้ำก่อนไม่ไหวไม่ไหวมันลุมกันอะสองตัวเลยไม่เป็นไรเราลงน้ำทันอยู่ มาดิมาดิมาดิมันตามมาเฮ้ยมันมี teamer ว่ะทุกคนโอ้โห teamer กลับมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ยอมหรอกโอ้โหสองตัวเลยว่ะมันรุมผมอะจริงๆนะดูดิมีแคลิกด้วยเห็นไหมสองตัวท่าสี่ครับมาดิพุ่งเข้าไปหาครับโดนเออหกร้อยแรงจัดอะมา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 โอ้ยมันไม่ยอมเลยจริงๆนะครับแต่ว่าเราก็ต้องสู้จนสุดใจนั่นเองนะครับถึงมันจะทีมก็เหอะ โดน เออโดนหกร้อยเจ็บแมวถือว่าโดนอยู่นะครับเมื่อกี้เอาสิเอ้ยเอ้ยมันนี่มันนี่มันนี่โอเคเอาสิเอาสิท่าสี่ครับพุ่งเข้าไปชาร์จ เรียบร้อยครับผมได้ เจ็บแมวมามาเข้ามาใกล้ๆครับท่าห้าท่าห้าหน่อยเป็นไงหนีเหรอเออโดนโดนโดนนะผมบอกเลยโดนแน่นอนจังหวะนี้ท่าสามครับ โดนหกร้อยสามสิบสามโคตรแรงเลยนะครับพุ่งเข้าไปครับ เออเรียบร้อยเอาไม่โดนได้ไงปึ๊บโดนท่าสองครับ ทุบมือเอาดิท่าสามเฮ้ยทำไมไม่โดนเลยวะเนี่ยเฮ้ยเข้าไปครับจังหวะนี้โดนไหมไม่โดนเหรอท่าหนึ่งครับสี่ร้อยเก้าสิบห้าท่าสี่ครับเอ้ยมันมุดดิน มุดดินเหรอมุดดินเหรอเอาเรียบร้อยครับทุกคนได้มาอีกหนึ่ง kill ครับผมโอ้โห ก็ถือว่าเล่นสนุกดีนะครับเนี่ยแต่ว่าอาจจะมีอาการ lag นิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับแล้วก็เฮ้ยนูเทลล่าว่ะนูเทลล่านูเทลล่ามาดิปึ๊บท่าหนึ่งปึ๊บโอ้โหโดนไหมไม่น่าจะโดนท่าสามโดนไหมเพิ่ม speed หน่อย ทันไหมเอ้ยไม่น่าทันว่ะ แต่ว่า speed ผมน่าจะไวกว่าทุกคนบินตามบินตามมันบินตามมันทันไหมทันไหมนิดเดียวนิดเดียวกดท่าหนึ่ง เอ้ยไม่ทันไม่ทันเหรอ ทันอยู่โดนห้าร้อยสวยแรงจัดท่าสามมันหนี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 ท่าสามต่อ ปั๊บห้าร้อยห้าสิบสวยโดน แรงแรงแรงท่าสี่ต่อครับพุ่งเข้าไปหาอย่างนี้ชาร์จ โอ้โหแต่เล็งยากนิดนึงมาดิมาดิจังหวะนี้โอ้โหมันลงไปข้างล่างเหรอเอาสิเอานุกเทลตัวนี้ก่อน เอาดิเอาดิเอาด้วย อืมห้าร้อยโดนปึ๊บโอ้ยตกโอ้โห มาจากไหนวะเนี่ยเอเวอร์คอร์สท่าห้าครับท่าห้าชาร์จอืมเอาดิท่าสามต่อพุ่งเข้าไปหา บึ๊บอือหกร้อยสามสิบสามแรงจัด ท่าสี่ปึ๊บอืมไม่โดนได้ไงวะ กัดมันสวย กระทืบมัน สวย ท่าสามต่อครับท่าสาม ปั๊บเออโอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดนท่าสี่ บับเรียบร้อยครับผมกลางตัวอย่างนี้โดนโดนแน่นอนสี่ร้อยท่าสองปิดฉาก bye bye โอ้โห ดูดิได้ combo สิบห้ากับ damage ไป หกพันแปดร้อย อะแล้วก็ตังสามร้อย อี เอ็กซ์ พี ห้าร้อยนะครับทุกคนก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมนะ <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับเกม Roblox Map Kaiju Universe ซีซั่นที่สอง อี พี ที่หนึ่งในวันนี้ผมก็คงจะฝากไว้เท่านี้แล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมโดยตลอดแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวตัวละครแต่ละตัวให้ดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะ อี พี นี้ก็จะแบบ gameplay กันเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับผมนะก็อืมคิวแหลกนะครับวันนี้นะโอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ